สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาแกงปลากระป๋องใส่เส้นหมี่เด้อจ้า เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงก่อน กับข้าวแลง ข้าวแลงจ้า ตำพริกกระเทียมแดง ง่ายๆ อิหยังก็แล้วดอก กับข้าวแลง กินพอแล้วนี่ล่ะ เพราะมันแล้วแลงซื่อๆ กินแล้วก็นอนดอก ไม่ต้องอะไรมากมาย หั่นตะไคร้ ไคร้บ่ตำ หั่นท่อนละ ฝนก็จะตก ไป เอาไปคั่วบาดทีนี้ เอามาคั่วบาดนี้ คั่วให้หอมก่อน จั่งเติมน้ำ หอมแล้ว แล้วเติมน้ำ นี่เราเติมน้ำแล้ว รอน้ำเดือดบาดนี้ รอน้ำเดือดแล้วก็ค่อยเอาปลากระป๋อง เอาเส้นหมี่มาใส่ เอามาปรุงเครื่องนะจ๊ะ รอน้ำเดือดก่อน เกลือ ถ้าเดี๋ยวเส้นใส่ ปรุงเครื่องก่อน ผงชูรส น้ำปลาแดก ปลารส ใส่หมี่ หมี่บ่ต้องแช่ เอาลงเลย หมี่ไวๆ ใส่หมี่เลย ใส่ปลากระป๋อง แกงแบบง่ายๆ แกงง่ายๆ สไตล์ฮังหนู ใส่ปลากระป๋อง ป๋องเดียวก็พอแล้วล่ะ บ่ต้องใส่หลายดอก พากันมักกินแต่เส้น โอ้ เสียงก่อสร้าง โอ้ ใบมะกรูด มื้อนี้บ่มีต้นหอม ลืมซื้อต้นหอม ใส่ผักอีตู่เลย กำบักงามหนึ่ง ผักอีตู่ แกงผัก นี่มันจั่งหอมๆ แซ่บ เสร็จแล้วจ้ะ แกงปลากระป๋องใส่เส้นหมี่ ไวๆ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไปจัดจานกันเลยเฮาบัดนี้ ไป ฮ้อนๆ แกงฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ เลย เสร็จแล้วจ้า แกงปลากระป๋องใส่เส้นหมี่ ถ้าท่านผู้ชมมักชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel แหน่เด้อจ้า แซ่บแซ่บจั่งซี้เลย ไปกินข้าวกันบัดนี้